พบกับแม่เอมมี่จ้า วันนี้เสนอเมนูผัดกะเพราหมูจ้า ตั้งน้ำมันแล้วก็ผัดพริกกระเทียมเลยค่ะ จากนั้นเอาหมูสับลงไปเลยค่ะ ผัดให้สุกเลยนะคะ พอผัดสุกแล้วใส่น้ำมันหอยลงไปเลยจ้า ตามด้วยซีอิ๊วขาว น้ำตาล ผงปรุงรส และก็ชูรสนิดหน่อยจ้า จากนั้นก็ผัดให้เข้ากันเลยจ้า แล้วก็เติมน้ำสักนิดนึง ใส่น้ำไปด้วยค่ะ จะได้ไม่แห้งเกินไป จากนั้นผัดเสร็จแล้วเติมใบกะเพราลงไปเลยค่ะ พอใบกะเพราสุกแล้วก็ปิดแก๊สแล้วก็ตักใส่จานเสิร์ฟ กินกับไข่ดาวอร่อยอร่อยมากเลยจ้า นี่ ตักใส่จานเลยค่ะ ขอบคุณที่รับชมฝากกดไลค์กดติดตามให้แม่เอมมี่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ